อ่ะชัดเจนแล้วนะครับเหตุการณ์ยิงที่ตลาดอตกนะครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหกรายด้วยกันนะครับเป็นรปภสี่รายนะฮะเป็นแม่ค้าหนึ่งรายและไอ้คนยิงก็ยิงตัวเองตายตามไปอีกหนึ่งรายด้วยกันนะครับ คนยิงนั้นรู้แล้วนะฮะเราเวลาเจอข่าวอย่างเงี้ยต้องมีสติก่อนนะครับบางคนไปบอกเป็นขโมงเขมรอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วมันวุ่นวายไปหมดสุดท้ายเป็นคนไทยฮะชื่อนายน้อยอยู่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับนายน้อยคนนี้เคยทำบริษัทร่วมกันกับรปภทั้งสี่รายที่เสียชีวิตเพราะนั้นเนี่ยตำรวจอาจจะคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นความแค้นหรือเป็นความไม่ถูกเขาเรียกว่าไม่ถูกใจกันมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็มาระเบิดอารมณ์ในครั้งนี้เพียงแต่ว่าตลาดอตกมันกว้างใหญ่ครับแล้วไปยิงตรงที่เขาถ่ายของที่ต่างๆจะส่งของไปช่วยชายแดนคนก็เลยผูกเรื่องกันไปเละเทะไปหมดนะครับเพราะนั้น พยายามมีเรื่องอะไรแล้วมีสติกันก่อนนะครับแล้วหาเหตุหาผลก่อนนะฮะถึงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วมันเป็นเรื่องเกิดขึ้นกลางเมืองเลยนะตำรวจสนบางซื่อเขาก็รีบสืบสวนนะครับกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยคนตอนนี้คนยิงเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะนั้นเบื้องต้นข่าวที่ชัดเจนและชัวร์เป็นอย่างนี้ครับ